คิวพาเขาไปเซเว่นหน่อยอะไร
มาตัวเอง
อะไรเนี่ย
คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงจะไปเซเว่นใช่ไหมครับ
พร้อมหรือยังครับ
เยอะ
คืออะไรเนี่ย
เชิญครับขึ้นรถเลยครับผม
อะไรกันเนี่ย
เชิญครับเชิญครับอ๋อคุณผู้หญิงครับก่อนไปครับลงมาก่อนครับลงมาก่อนพอกผิวก่อนครับเพราะว่าผิวคุณผู้หญิงเดี๋ยวไปข้างนอกแล้วมัน
ทำไมมัน
หน้ามันลอยฮะ คุณผู้หญิงต้องพอกผิวหน่อยนะครับ
กูเงินไหลแล้วมาแต่งตัวอะไรพี่ลึกคิวมึงไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้แล้วดูแต่ละคน
ไป
กูอายคน
ผู้หญิงไปเซเว่นใช่ไหมครับ
เออ
โอเคครับอย่าขึ้นเลยครับ
นี่อุตส่าห์หน้าหนาวแล้วเนี่ย ดูดิเกลี่ยยังง่ายเลย
สุดยอดครับคุณผู้หญิง
ขอขอขอผิวนะโอ้
โอ้เดี๋ยวเทียบเลยดีกว่าครับคุณผู้หญิง
โอเคนะทุกคนดู
ว้าวคุณผู้หญิงครับเชิญเลยครับค่อยๆขึ้นนะครับค่อยๆขึ้น
เดี๋ยวให้ทาข้างเดียวเหรอเอามา
อ่าโอเคค่อยๆขึ้นนะครับ
โอ้ยอย่าทำอายคนมึงดูคนมองแล้วน่ะ
เชิญเลยครับคุณผู้หญิง
เชิญครับคุณผู้หญิงเชิญครับ
เชิญเลยครับ
อายคน
เชิญครับเชิญครับครับ
กูอายคน
ไปไปครับ
โอ้ยกินน้ำดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวผมเปิดให้ครับคุณผู้หญิง นี่เลยครับ
โอ้ยอายคนดี ดีนะแค่เซเว่นอุ๊ยนี่น่ากินมะ
คุณผู้ชมครับคุณใจเย็นครับตรงนี้สกปรกมากครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
อะไร สกปรกอะไร
นะครับ
ได้ต้องการใช่ไหม
นั่นแหละครับต้องครับ
โอเค
โอเคครับอืม
โอเค
ควรไปไหนต่อไหมครับ
เอาเอาเอาไป
ไปครับ ไปเร็ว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 
เฮ้ยเนาะสู
ทำไมต้องรักเขาทั้งที่เข้าใจร้ายทำไมยังดึงรั้งทั้งที่รู้ว่าสาย